ถือมากองใหญ่แท้ละนั่นมันมีหยังล่ะนั่น
นี่ เขาเอิ่นว่าปลาแซลมอน
ปาดคือตัวใหญ่ครับเฮาสิเฮ็ดจังไดกินล่ะนี่ก้อยคั้นใส่มดแดงหรือว่าเฮาสิต้มป่นต้มป่นตัวใหญ่ปานนี้มันสิบ่ได้กินเบิดบ้านนี่ติเฮา
เอ้า มาแล้วบ่ลูก
อย่าปากอย่าปากสิเอาของเนี่ยไปเซอร์ไพรส์พ่อก่อนสงสัยเราอยู่ในครัว ฮึบ เอ้า ในครัวกับผมมี อยู่ใส่วะ เอ้า อยู่นี่ตัวนี่
เอ้า มาอย่างไรล่ะลูกก็ยังมาคำแท้
กลับมาเล่นน้ำไปซื้อนี่ละเนี่ย เอาของมาฝากพร้อม
แม่นี่ยังคือถือมากองใหญ่แท้ละนั่นมันมีหยังล่ะนั่น
โอ้ย อึบ เนี่ย เขาเอิ่นว่าปลาแซลมอน
ปาดคือตัวใหญ่คักแต่ละสัว สูเฮ็ดเอาจังได๋ล่ะนี่ตึกแค่เอาบ่
ห่วย ตึกแหจังไดปลาทะเลตัวนี่ซื้อมาคักๆนี่แล้ว
ติกูว่าแต่สูตึกแหมาแหสูบ่ขาดเบิดติตัวใหญ่ปานนี้เฮาสิเฮ็ดจังไดกินล่ะนี่ก้อยคั้นใส่มดแดงหรือว่าเฮาสิต้มป่นต้มป่นตัวใหญ่ปานนี้มันสิบ่ได้กินเบิดบ้านนี่ติเฮา
โอ้โหยมันบ่แม่นปลาต้มปลาป่น
ติ
เสียตู้กินดอกไผบ่เป็นนั่นน่ะ แต่ว่าซ้ำแหละให้แน่เฮ็ดเป็นบ่
บ่ยากเดี๋ยวขอเวลาเบิ่ง YouTube แป๊บ
อืม
ลองเหมือนกันนะบัดนี้แม่
เสียพันแซลมอน
เพิ่นคือว่ามันกินได้ แซ่บแซ่บแซ่บ บ่ข้าวเพราะว่าเฮามีแนวแก้ข้าว เนื้อฉ่ำๆหวานๆวาซาบิแซลมอน เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เนื้อแม่อุ้ยฉ่ำๆเด้งดิ้งดิ้ง หู มันเป็นจังซี่ติ เฮ็ดปลาแซลมอน อันนี้แม่นหยังนี่
อันนี้ยำ
ยำขอซิมึงได้เด้อ แซ่บแซ่บแซ่บอันนี้
อันนี้ซาชิมิ
กินจังไดล่ะ
กินกับซอส
อันนี้บ่
แม่นนี่ซอสนี่
นี่ขึ้นหน่อยตายมันแท้
วาซาบิ โอ้ย ข่อยกินซอสหนึ่งเจ้าก็ไปกินซอสหนึ่งเนาะ ตายตายตาย
สุดยอดสุดยอด แซ่บปีกว่า แก่ข้าวแก่ข้าว